สวัสดีครับเกษตรไทยนิชิยูโกวันนี้เรามาในงาน 94 ปีกรมประมง ยืนหยัดพัฒนาการประมงอย่างยั่งยืน ที่ห้องประชุมอานนท์กรมประมงจัดงานวันสถาปนากรมประมงครบรอบปีที่ 94 และวันประมงแห่งชาติประจำปี 2563 เพื่อเตรียมสร้างจุดแข็งให้สินค้าประมงไทยให้เป็นสินค้าสำคัญของการพัฒนาเศรษฐกิจไทย สามารถแข่งขันในตลาดโลกได้ โดยในโอกาสนี้นายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดงาน และร่วมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำออนไลน์จำนวน 1,940,000 ตัว ลงสู่แหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่สำคัญของไทย
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ และนี่ก็คือพิธีเปิดการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวัน
และพร้อมมอบโล่รางวัลแก่เกษตรกรดีเด่นข้าราชการดีเด่น และแสดงความยินดีกับกรมประมงที่ได้รับรางวัลเลิศรัฐประจำปี 2563
เกษตร ตำบลนาหมอศรี จังหวัดสงขลา และอันดับที่ 3 วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร แม่บ้านโคกสว่าง จังหวัดอำนาจเจริญ
กรมประมงเราก็มีหน้าที่ในการนะเพราะว่าประมงนี่มีหลายภาคส่วนนะครับ หลังจากนี้เนี่ยกรมประมงก็ต้องเข้าไป ดูแลในส่วนของคุณภาพ ของผลิตภัณฑ์ นะไม่ว่าจะเป็นอาหารสดอาหารแปรรูปเนี่ยเราก็ต้องดำเนินการในการที่จะรักษาคุณภาพตรงนี้ มีการส่งเสริมในการเลี้ยงสัตว์น้ำให้มากขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดวันนี้เนี่ยในสภาวะอย่างนี้เนี่ย กรมประมงก็คงจะต้องมีหน้าที่ในการที่ไปปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ ตามแหล่งน้ำสาธารณะต่างๆเนี่ยเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ย ได้มีแหล่งอาหารของเขาเองนะครับแล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับชุมชนของเขาได้ด้วย ตรงนี้ก็คงจะเป็นการเฉพาะหน้าที่เราจะต้องดำเนินการนะครับในส่วนของเรื่องของการทำผิดกฎหมาย ผมคิดว่าก็อยากจะไปฝากไปถึงพี่น้องประชาชนทั้งหมดนะครับว่า กฎหมายเนี่ย ถ้าสามารถหลีกเลี่ยงที่ไม่ทำผิดได้นะเจ้าหน้าที่ก็จะทำงานง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ทางกรมประมงก็จะไปให้ความรู้ นะครับในส่วนของกฎหมายว่าอะไรที่เป็นการกระทำและเป็นความผิด นะเราไม่อยากจะใช้วิธีการจับกุมหรือปราบปรามเพียงอย่างเดียวนะครับแต่เราอยากจะชี้แจงทำความเข้าใจ แล้วก็ชี้ให้เห็นว่า ถ้าทำผิดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอความร่วมมือทุกภาคส่วนนะผมได้กำชับเจ้าหน้าที่กรมประมงแล้วครับว่าวันนี้เนี่ยให้ชี้แจงชาวบ้านให้พูดคุยกับชาวบ้านให้เหมือนคนในครอบครัวเดียวกันครับ
โครงการการส่งเสริมอาชีพด้านการประมงนี้เราพัฒนาในด้าน ศักยภาพของเกษตรกรจากรายบุคคลพัฒนาให้ไปเป็นรายกลุ่มนะครับให้มีความสามารถเพิ่มตั้งแต่การผลิตจนถึงการตลาดครับในส่วนนี้นะครับ กลุ่ม ปลากายชัยนาทนี้ ได้รับการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ทำให้ตัวกลุ่มเนี่ยสามารถพัฒนาไปเป็นวิสาหกิจชุมชนในที่สุดครับ ทางกลุ่มเนี่ยมีความสามารถในการพัฒนาตั้งแต่พัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ ในการเลี้ยงปลากายนะครับใช้เวลาระยะเวลาการเลี้ยงในเวลา8 เดือนถึง10 เดือนจากนั้นเข้าสู่กระบวนการการแปรรูปได้นะครับแปรรูปเสร็จเขายังสามารถนำความรู้ทางด้าน เทคโนโลยีการสื่อสารนะครับการค้าขายผ่านระบบออนไลน์เข้ามาทำให้ตัว สินค้าเนี่ยขายได้ในปริมาณที่มากและเป็นการสร้างงานให้กับชุมชนสร้างรายได้ให้กับชุมชนมีการจ้างงานคนในชุมชนเข้ามาเพื่อทำการ ขูดปลานะครับ เรายังใช้วิธีดั้งเดิมนะกลุ่มนี้ข้อดีของเขาคือเขาใช้วิธีดั้งเดิมในการ ผลิตเพราะนั้นทำให้เนื้อปลาเนี่ยมันสามารถฟูนะครับแล้วก็มีคุณภาพที่ดีสามารถเก็บไว้ได้นานโรงเรือนพัฒนาสะอาดนะครับเราพัฒนาคู่กันร่วมกับกองพัฒนาอุตสาหกรรมสัตว์น้ำเพื่อให้เขาไปสู่ในระบบที่มาตรฐานยิ่งดีที่ดียิ่งขึ้นครับ
ในโอกาสก้าวสู่ปีที่ 94 กรมประมงจะยังคงยืนหยัดเพื่อการพัฒนาและขับเคลื่อนการพัฒนาภาคการประมงของไทย เพื่อให้เกษตรกรชาวประมงและประชาชนในประเทศ ได้มีทรัพยากรสัตว์น้ำไว้ใช้ควบคู่กับอาชีพประมง ที่มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนต่อไป ทางรายการเกษตรไทยนิชิยูโกก็ต้องขอขอบคุณทางกรมประมงมาณที่นี้นะครับ ที่สนับสนุนในการถ่ายทำในครั้งนี้ กลับมาพบกับเกษตรไทยนิชิยูโกได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ผมณัฐขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ